ก็สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพามาชมนะครับนะการ ซ่อมถนนลาดยางนะครับ ตอนนี้ก็เราเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือนะครับเตรียมวัสดุอุปกรณ์เรียบร้อยนะครับนะก็ มาถึงหน้างานนะครับนะ เริ่มแรกนะครับนะวิธีการดำเนินการก็ปรับพื้นทางเดิมก่อนนะครับ ปรับพื้นทางเดิมให้เรียบร้อยนะครับนะให้มีความแข็งแรงนะครับ ที่ต่ำก็ลงอิฐคลุกเสริมนะครับนะแล้วก็บดอัด เกรดเกลี่ยเรียบร้อยนะครับ ให้ได้ระดับ บดอัดจนมีความแข็งแรงนะครับนะ อันนี้ตอนนี้ก็บดอัดเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะ เมื่อบดอัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วลำดับต่อไปนะครับ ก็คือการ ราดน้ำยางนะครับ น้ำยางที่เราใช้นะครับก็คือน้ำยาง CMS นะครับนะ CMS นะครับ ซึ่งเป็นน้ำยางที่ใช้สำหรับซ่อมบำรุงนะครับ วันนี้เรามาซ่อมก็เลยใช้น้ำยาง CMS นะครับนะ ใช้ในการ ซ่อมบำรุงลาดยางนะครับ เครื่องไม้เครื่องมือก็ ยังไม่พร้อมนะครับนะต้องใช้ตามที่ มีอยู่นะครับ วันนี้ก็กะว่าจะลาดยางนะครับซ่อมลาดยางประมาณสัก100 เมตรนะครับนะ เมื่อ ราดน้ำยางเรียบร้อยนะครับต่อไปก็คือลงหินนะครับนะ หินก็สาดนะครับใช้วิธีสาด หินที่ใช้ก็เป็นหิน3-4นะครับ สาดให้เม็ดหินเรียงตัวนะครับ
ใหญ่หน้านะใหญ่หน้าใหญ่หน้าเอาแบบนี้แบบนี้พอแบบนี้พอ
อย่าให้หนานะครับนะถ้าหนาตอนที่เราจะ ราดน้ำยางทับนะครับ น้ำยางจะไม่ซึมลงไปข้างล่าง ความแข็งแรงก็จะน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเรา เอาแค่เม็ดหินเรียงตัวนะครับ ถ้ามันหนาไปเราก็ต้องแต่งนะครับนะ แต่งเพื่อ อย่าให้หนานะครับ ถ้าเราต้องการทำให้มีความหนาเราต้องทำขึ้นทีละชั้นนะครับ ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ไล่ขึ้นมา แต่ จะเอาหินไปเพื่อปรับ โดยการ ใส่เยอะๆไม่ได้นะครับ เพราะว่าตอนที่เราจะราดน้ำยางลงไปทับอีกครั้งหนึ่งน้ำยางมันจะไม่ซึมลงไปข้างล่างไม่ถึงนะครับ มันจะไม่แข็งแรงนะครับนะ เพราะฉะนั้นเราจะต้อง เอาแค่เม็ดหินเรียงตัวนะครับ เมื่อ เม็ดหินเรียงตัวสาดแล้วนะครับสาดเม็ดหินเรียงตัวเรียบร้อยแล้วก็ตกแต่งให้ดีนะครับ หลังจากนั้นเราก็ ใช้รถบดนะครับนะบดอีกทีหนึ่ง บดทับนะครับ ถ้าทำ แบบนี้ครั้งหนึ่งเราเรียกว่าแบบซิงเกิลนะครับ ถ้าเราต้องการความแข็งแรงให้มันเยอะกว่านะครับก็ทำอีกชั้นหนึ่งนะครับนะ ทำแบบเดิมอีกชั้นหนึ่งเราเรียกว่า double นะครับนะ อันนี้ครับเมื่อลงหินแล้วนะครับก็ อาจใช้ รถบดนะครับ รถบดเราเดิน ทับหน้าหินนะครับอย่าหลายครั้งนะครับนะ เพราะว่าเราต้องการแค่ความเรียบ ถ้าเราเดินรถบดหลายๆครั้งหินเม็ดหินมันจะแตกนะครับ เรา เอาแค่ความเรียบนะครับเอาแค่เม็ดหินมันจมลงใน น้ำยางนะครับนะ ฉะนั้นเราเดินแค่ สัก เที่ยวสองเที่ยวนี่ก็พอแล้ว อันนี้ครับรถบด เดิน เพื่อความเรียบนะครับนะ การสั่นสะเทือนของรถบดนะครับไม่ต้องนะครับนะไม่ต้องเราเอาแค่ความเรียบอย่างเดียว จะทำกี่ครั้งก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าเราต้องการความแข็งแรงเยอะๆสร้างความหนาของชั้นลาดยางก็1 ครั้ง2 ครั้ง3 ครั้งก็แล้วแต่นะครับทำได้ นะครับ เสร็จแล้วก็ต้องปิดนะครับนะปิดการจราจรนะครับเพราะว่าต้องการที่จะให้พื้นมัน แห้งก่อนนะครับน้ำยางที่เราใช้น้ำยาง1 ต่อ 1นะครับนะ น้ำยางกับน้ำผสม1 ต่อ 1นะครับ ใช้ในการ ปฏิบัติงานนะครับนะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับสวัสดีนะครับมีปัญหาสอบถามได้นะครับสวัสดีครับ